Buakaw Banchamek กำปั้นขวัญใจชาวไทยปล่อยคลิปซ้อมก่อนฟาดปากแมนนีปาเกียว นักชกแดนตากาล็อกในเดือนเมษายนนี้มีช็อตฮาให้แฟนๆได้ขำ Buakaw Banchamek กำปั้นขวัญใจชาวไทยปล่อยคลิปซ้อมสุดดุก่อนที่จะมีคิวฟาดปากเดอะแพ็กแมนแมนนีปาเกียว นักชกคนดังชาวฟิลิปปินส์ในไฟต์หยุดโลกซีมาชอฟานทัมในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ทั้งนี้จังหวะดังกล่าว Buakaw Banchamek ซ้อมด้วยการฝึกต่อยเป้ากับบอลที่มีขนาดเท่าลูกเทนนิส โดยตัวเขาซ้อมด้วยความจริงจังและจริงใจในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก่อนต่อยพลาดเล็กน้อยในช่วงท้ายทำให้กลายเป็นช็อตฮาให้แฟนๆได้ขำกันไป ซึ่งแฟนมวยรายหนึ่ง ระบุด้วยความเป็นห่วงว่าระวังตาเขียวนะคะพี่บัวขาว ขณะที่อีกรายบอกว่าขอให้ชนะนะคะคนมีวินัยอดทนสุด ยอดคต่อมาอีกคนคอมเมนต์ว่าพี่ซ้อมเอาฮาใช่ไหมคะ หัวเราะ